ละตัวงูกวดมไม้ตำรวจใจสิกาทำสูวหายจากน้ำเมือดข้ามัวตำรวสู่กะเบิดไป สูบ่ยอมไปใส่เอาความยุที่ทำมาให้พี่น้องพองไทยตำรวจสั้วๆกระเบิดไปฝากพ่อใหญ่จงช่วยรู้อดีการหนึ่งเขาแกวบ่มีคนบาดีวีก็ราเทพครับ้าบุญตา ລະໂຕເອົາຮູ້ັບມາໄຮ້ຕວດໃດຊິມາທຳສୂຫາຍຈາກນາມືຕຳມວນຕຳຫວດສສູ້າເໄ เช้านะเก้าโมงคึ่งแล้วนะครับพอดีผมมีภารกิจตอนสิบโมงนะครับก็ขออนุญ,ญาตใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับเอาเอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมพี่บรรดาขอบคุณครับสําหรับเสื้อนะฮะก็ส่งไปพร้อมกันนั่นแหละแต่ทําไมถึงถึงไม่พร้อมกัน เมื่อวานก็ได้รับหลายคนนะครับก็ส่งข้อความมาบอกว่าได้รับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะสำหรับเรื่องเสื้อนะส่วนใครที่จองออเดอร์ล็อตใหม่ที่เป็นเสื้อคอปกสีดำคอคอปกสีดำแล้วก็เสื้อสีขาวกับสีเหลืองอันนั้นรอแป๊บหนึ่งนะฮะสวัสดีพี่พรศักสวัสดีพี่สอนรามนะครับวันนี้ก็ใครที่สะดวกนะครับเนื่องจาก คดีของอูบางพีที่ไปยื่นสารทุจริตประพฤติมิชอบนะครับยื่นยื่นอุทธรสารทุจริตประพฤติมิชอบนะครับใครที่สะดวกก็เดินทางมาให้กําลังใจอูบางพีกับท่านทนายอานุนด้วยนะครับผมติดภารกิจสิบโมงนะครับสิบโมงผมมีเวลาครึ่งชั่วโมงผมน่าจะไปไม่ทันนะครับก็ฝากกำลังแรงใจไปด้วยกันเนาะ และอย่างการเดินทางเข้าเดินทางไปไหนมาไหนตอนนี้นะครับอย่าลืมใส่แมสนะครับต้องใส่แมสทุกครั้งนะฮะเพราะเพราะว่าไม่รู้นะผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันเอา,าคิดเอาแล้วกันนะครับเมื่อวานถ้าใครได้ดูมันจะมีภาพภาพหนึ่งที่มันหลุดออกมานั่นก็คือท่านนายกนั่งประชุมแล้วไม่ใส่แมส คนอื่นใส่หมดนะมีท่านนายกไม่ใส่แมสเมื่อวานตอนเย็นก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สอนอดุสิตนะครับทำการไปเปรียบเทียบปรับท่านนายกนะครับเป็นเงินหกพับาท <c oughs> เราดูแล้วเราก็คิดเอาเนาะเราก็คิดเอาเหตุการณ์เป็นแบบนี้พี่มังกรจะซื้อมาฝากใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรนะตามประกาศของกรมควบคุมโรคใช่ไหมก็ผมก็ไม่รู้นะผมผมก็ดูข่าวมาแบบนั้นอ่ะเขาบอกว่าไปปรับท่านนายกหกพันบาทก็ตามนั้นอ่ะเนาะนะครับแต่สำหรับพวกเราประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าโดนไปหกพันเนี่ยถึงขั้นเดี้ยงเลยนะถึงขั้นไม่มีจะกินเลยนะเพราะฉะนั้นก็เวลาออกนอกบ้านนะครับก็ใส่พอเหมือนกันฮะใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับถ้าอยู่ในบ้านเราเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราเป็นบ้านเราแล้วก็อีกเรื่องหนึง่ง บางใหญ่เรื่องของเรื่องของอะไรพี่มังกรผมยังไม่ทราบเรื่องเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่มีกฎหมายบอกว่า,าการนั่งในรถการนั่งในรถถ้าสองเกินสองคนขึ้นไปต้องใส่แมสสังเกตใจความหลักๆคือปรับ นี่คือใจความหลักครับมันถามว่าถามว่าออระดับผู้บังคับบัญชาออกคำสั่งมานะอ,อใครที่ขับขี่รถแล้วนั่งโดยสารไปด้วยกันเนี่ยเกินสองคนไม่ใส่แมสเนี่ยปรับมันเป็นมันเป็นหรือเปล่าเออผมเอาแค่นี้แล้วกันนะผมว่าหลายคนเข้าใจนะมันเป็นหรือเปล่า นะครับสวัสดีพี่สุพจน์น้อยนะครับขอบคุณครับเพราะทุกๆทุกๆคำสั่งที่ออกมาเนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่าปรับอ๋อเดี๋ยวผมเข้าไปดูครับพี่มงคลผมยังไม่ดูเลยขอโทษทไีไม่ไม่ทันเหตุการณ์ขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูทีหลังพี่สวัสดีพี่เกีงกยงไกลครับ สวัสดีทุกคนนะฮะมีเวลา20นาทีอะเหลือ20นาทีละขอไปเลยแล้วกันนะฮะไปด่วนๆเลยแล้วกันนะอ่าก็สืบเนื่องมาจากการตรวจฉีเนาะการตรวจฉีนะครับวันนี้ผมจะเอาประกาศของ <c oughs> ประกาศของคณะกรรมการป้องกันและประปาบปรามยาเสพติดนะครับประกาศนี้เป็นประกาศล่าสุดที่ออกเมื่อวันที่อันนี้ลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ ประกาศเมื่อวันที่17กรกฎาคม2563นะครับเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายอันนี้เป็นประกาศของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับออกเมื่อปีล่าสุดนะเผ <c oughs> ื่อหลายคนจะลืมเดี๋ยวเดี๋ยวพออ่านเสร็จผมจะเอาลงในเพจกบเปิดกลา แล้วก็ไปิปีนเอาในน,นนั้นนะนะครับหลักใจความนะฮะหลักผมจะไปเร็วๆนะสาระสำคัญมันจะอยู่ที่หมวดที่สองอันนี้ผมจะไปเร็วๆเลยนะนะครับเพื่อเพื่อ,อไม่ไม่เสียเวลานะผมผมมีเวลาถึงสิบโมงไม่สิบโมงดีหรอกนะครับโดยที่ประกาศ นะคะโดยที่เป็นการสงวนปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีและเงื่อนไขการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและเพิ่มวิธีการตรวจหาสารเสพติดจากเส้นผมในกรณีที่มีเหตุจําเป็นเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมและการนําตัวผู้เสพหรือผู้ติดเข้ารับการบําบัดอย่างเหมาะสมเห็นไหมฮะ กฎหมายเขาก็บอกว่าผู้เสพคือผู้ป่วยเพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้เสพหรือมีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยต้องส่งตัวเข้าบําบัดแต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวมาอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ส่งมันส่งเข้าห้องเย็นส่งเข้าห้องมืดส่งมาทำไมใช่ไหมมันมันเป็นวิธีทํามาหากินของพวกชั่วๆนะที่เอาเอาความไม่รู้ของประชาชน นะครับเอาความไม่รู้ไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มก้อนของตัวเองนะอาศัยอำนาจตามความในมาตรา14ทวีแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปรับปรามยาเสพติดพศ2519ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติป้องกันและปรับปรามยาเสพติดฉบับที่3พศ2 5 4 3ประกอบกับมติที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดครั้งที่2 2 5ทับเมื่อวันที่1 0 8พฤษภาคมพศ25 6 3คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจ,จึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ข้อ1ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปข้อ 2. ให้ยกเลิกประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยา,ยาเสพติดเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการตรวจหรือทดสอบว่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่ลงวันที่ สิอกรกฎาคมพศอสองพันห้าร้อยสี่สิบสามหมวดที่หนึ่งทั่วไปใช่ครับผมถึงบอกว่าอามันเอาเป็ว่าเอาเป็ว่าอยากให้ทุกคนทําตาม ปฏิบัติตามแล้วกันเนาะปฏิบัติตามแล้วกันเพราะมันเป็นเราเราไม่มีเราเราไม่มีสิทธิ์มีเสียง <c oughs> เรามีหน้าที่ปฏิบัติง่ายๆนะครับคงเข้าใจเนาะส่วนมันจะเป็นการสแสวงหาหรือมีอะไรแอบแฝงเราไม่รู้นะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็อยากให้ทุกคน ปฏิบัติตามนั้นนะครับเข้าใจผมเข้าใจแต่เราพูดอะไรไม่ได้นะครับต่อแล้วกันนะครับข้อสาในประกาศนี้การตรวจหรือทดสอบสารเสพติดหมายความว่าการตรวจหรือทดสอบ หาระดับหรือปริมาณของสารเสพติดอันเกิดจากการเสพยาเสพติดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยวิธีทางวิทยศาศาสตร์ผู้รับการตรวจหรือทดสอบหมายความว่าผู้รับการตรวจหรือทดสอบสารเสพติดข้อ 4. การตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดให้ตรวจหรือทดสอบจากปัสสาวะหรือ ในกรณีจำเป็นเพื่อตรวจทดสอบประวัติการเสพยาเสพติดย้อนหลังให้ตรวจหรือทดสอบจากเส้นผมโดยให้ปฏิบัติตามวิธีการตรวจหรือทดสอบของชุดน้ำยาตรวจสอบอุปกรณ์หรือเครื่องมือแต่ละชนิดสำหรับการตรวจหรือทดสอบแล้วแต่กรณีเพื่อประโยชน์ต่อการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดเจ้าพนักงานมีอำนาจสั่งให้ผู้ที่มี เหตุอันควรเชื่อว่าอ๋อครับผมเห็นไหมฮะในประกาศนี่เขาก็ย้ำนะจริงอยู่ว่าเขาบอกว่าเจ้าพนักง,งานมีอำนาจสั่งให้แต่สั่งให้เนี่ยคุณไม่อ่านให้มันหมดคุณไม่เอามาปฏิบัติให้มันหมดผมจะย้ำอีกทีนะเจ้าหน้าที่มีอำนาจสั่งให้ผู้ที่มีเหตุอันควรเชื่อว่า เสพยาเสพติดเข้ารับการตรวจเห็นไหมฮะเขาก็ย้ำของเขาอยู่ดีแต่เจ้าหน้าที่ไอ้พวกที่ออกหากินเนี่ยผมใช้คาว่าไอ้พวกที่ออกหากินนะเพราะส่วนใหญ่แล้วที่เราเจอเนี่ยไม่รู้อะผมทามันทำอะไรกันไม่รู้ะอะนะฮะเพราะมันทากันออกไปทำเองไม่มีมาตรการไม่มีขั้นตอน ไม่มีหัวหน้าไม่มีสาธารณสุขไม่มีบุคลากรการการแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐทำกันเองเนี่ยคิดเอาแล้วกันว่าทำเพื่ออะไรนะครับหรือสั่งให้ไปรับการตรวจหรือทดสอบสารเสพติดภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าพนักงาน <c oughs> เขาเขียนมาชัด แต่ไอ้พวกที่เอาไปทำนี่กูไม่สนกูจะเอาเฉพาะไ,ไอ้ประโยคไหนที่มันมีประโยชน์สำหรับตัวกูประโยคไหนที่มันไม่มีประโยชน์กูจะไม่อ่านให้พวกมึงฟังเดี๋ยวพวกมึงรู้ทันกูกูจะกินไม่ได้ประมาณนี้นะครับภายในระยะเวลาและสถานที่ที่เจ้าพนักง,งานกำหนดต่อมามาข้อสองนะครับข้อสองการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ ข้อ5การเตรียมการในการตรวจหรือทดสอบให้ถือปฏิบัติดังนี้ข้อหนึ่งจัดให้มีบริเวณสําหรับผู้เข้ารับการตรวจหรือทดสอบเพื่อดําเนินการตรวจหรือทดสอบหรือเก็บปัสสาวะภายในระยะเวลาที่จําเป็นแห่งกรณีเพื่อให้การตรวจหรือทดสอบเก็บปัสสาวะเสร็จสิ้นไปโดยเรียบร้อยและเก็บไว้ในสถานที่มิดชิดจากบุคคลภายนอกข้อ 2. จัดให้มีเจ้าหน้าที่ ของรัฐทําหน้าที่เป็นผู้ช่วยเห็นไหมฮะเขาเขียนไว้ชัดเจนแต่พวกมันกูไม่สนถ้าเกิดมีคนอื่นเข้ามาช่วยจะกินยังไงใช่ไหมแต่ประกาศเขาเขียนไว้แต่พวกมึงเสือกไม่ทำ <c oughs> ใช่หไหมฮะเข,เ,ขเขาเขาก็เขียนไว้ชัดเกณนะฮะจัดให้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐทําหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการตรวจหรือทดสอบเพื่อให้เป็นไป,นปนด้วยความเรียบร้อยและทันเหตุการณ์โดยอยู่ภายใต้การกํากับดูแลของเจ้าพนักงานเขาไม่ได้บอกว่าเป็นตํารวจไปตรวจที่ไหนก็ได้เขาไม่ได้บอกงั้นเขาบอกว่าต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐในการอ่า อยู่ภายใต้เป็นเป็นผู้ช่วยใช่ไหมอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าพนักง,งานผมถามว่าที่มึงขี่รถที่มึงขี่รถมอเตอร์ไซค์สองคันสี่คนเนี่ยเพื่ออันนี้ผมถามพมี่ใชยข้อสามจัดให้มีอุปรกรณ์ในการเก็บปัสสาวะโดยให้ใช้ขวดแก้วหรือขวดพลาสติก พร้อมผาไอ้อพร้อมฝาปิดขนาดบรรจุไม่น้อยกว่า60มิลิลิตรโดยขวดที่นำมาใช้ต้องสะอาดและแห้งและให้มีฉลากและกระดาษกาวเพื่อใช้สำหรับปิดผนึกขวดตัวอย่างปัสสาวะด้วยเห็นไหมฮะนี่คือประกาศของ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดซึ่งไอ้พวกเจ้าหน้าที่ออไอ้พวกที่ขี่รถออกไปแล้วไปเรียกตัวคนนี้คนนี้เนี่ยก็ได้รับอำนาจจากนี่แหละเพื่ออะไรอะ่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ยเขามีกำลังพลไม่เพียงพอเขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มีหน้าที่ออกตรวจออกสอดส่องดูแลเขาเลยมอบหมายให้ช่วยในการที่เป็นกำลังเสริมในการหาผู้ป่วยเข้ามาเพื่อรับการบำบัดเพราะผู้เสพคือผู้ป่วยแต่การที่ไอ้พวกนี้ได้ได้อำนาจมาปุ๊บอา้าวพอได้อำนาจมาเฮ้ยเอาอำนาจไป ทำอะไรได้บ้างใช่ไหมทุกวันเนี้ยที่เจอเนี่ยนะครับนี่แหละมันเลยเป็นที่มาของอ,อการปฏิบัติหน้าที่ที่มันเกินขอบเขตหรือมันไม่เป็นไปตามระเบียบขั้นตอนต่างๆที่เขาระบุมาให้ <c oughs> ข้อหกวิธีเก็บปัสสวะให้ถือปฏิบัติดังนี้ ผมอ่านแล้วก็ผมอ่านแล้วก็ฟังความหมายของไปด้วยนะอย่าอย่าอย่าฟังผ่านๆนะฟังผ่านๆมันมันไม่ได้อะไรเลยนะครับจัดให้มีผู้ควบคุมการถ่ายปัสสาวะของผู้รับการตรวจดูทดสอบทุกครั้งทั้งนี้เพื่อป้องกันมิให้การกระทําใดๆที่ทำให้ปัสสาวะเกิดการเจือจางเติมสารหรือปลอมปน หรือสับเปลี่ยนตัวอย่างข้อ2ให้บันทึกหมายเลขประจําขวดและชื่อนามสกุลของผู้รับการตรวจหรือทดสอบบนฉลากปิดขวดเก็บปัสสาวะชัดเจนไหมฮะไม่ใช่ไปเอาซองหาเหวอะไรไม่รู้ซองไออุปกรณ์ฉีประหยัดประหยัดเขาให้ใช้ขวดมีฝาปิดแบบเปรียวมีพลาสติกแปะข้างขวด เพื่อเขียนชื่อเขียนนามสกุล<ส> <lamps> ตัวเองนะครับอันนั้นเรารู้กันพี่เลอพงเรารู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ระเบียบมันเขียนมาแบบนี้ผมก็อยากให้พวกท่านทําตามระเบียบเรียกท่านหน่อยแล้วกันจะได้ให้เกียรติหน่อยเนาะถ้าเรียกมึงทุกคำมันก็จะเป็นการไม่ให้เกียรติกูเลยกูเป็นอันนี้อันนั้นไง เรียกท่านหน่อยแล้วกันนะครับพวกอยากผมอยากให้พวกท่านทําตามระเบียบนะครับถ้าพวกท่านทำตามระเบียบท่านไม่มีออะไรแอบแฝงไม่มีนอกไม่มีในอืไม่มีลักเป็ดลักไกล่ลักวัวลักควายมันก็ไม่มีปัญหาหพวกผมเนี่ยพวกเราเดี่ยทีมนักรบด่านเถื่อนทุกคนสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหนา้าอำนาจและหน้าที่ขั้นตอนและระเบียบ ถ้าพวกท่านทําถูกขั้นตอนทําถูกระเบียบท่านมีเหตุในคนเชื่อว่าคนนี้มีสารเสพติดในร่างกายท่านก็พาไปพบผู้ที่มีอํานาจในการที่จะเรียกตรวจใช้อุปกรณ์ที่มันถูกต้องตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเจอแล้วท่านก็ลงต่อสองเก็บตัวอย่างปัสสาวะส่งพิสูจน์ คัดแยกสารปล่อยตัวเข้าไปผลตีกลับมาท่านออกหมายเรียกดำเนินคดีส่งตัวบําบัดจบพวกผมไม่มีปัญหาผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกพวกผมไม่เคยไปยัดเยียดว่าเฮ้ยไอ้นี่ผิดไอ้นี่ผิดมึงมึงเอ่อมึงเสพมาใช่ไหมตำรวจจับมึงใช่ไหมตำรวจผิดมีไหมไม่มีม แต่ที่ทุกวันนี้ที่มันเจอเจอที่โดนร้องเรียนมานี่พอดีพอดีอดผมผมมีนัดผมมีนัดแป๊บนึงนะจะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมอ่านจบข้อนี้ไปเลยนะฮะข้อสามให้ขวดแก่ผู้รับการตรวจหรือทดสอบนำไปถ่ายปัสสาวะจำนวนประมาณ30มิลิลิตรหรือครึ่งขวดนะครับประมาณครึ่งขวดข้อเ วิธีการตรวจหรือทดสอบหาสารเสพติดในเบื้องต้นให้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดด้วยเครื่องมือหรือชุดน้ำยาตรวจสอบดังต่อไปนี้ข้อ1ชุดน้ำยาตรวจหรือทดสอบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นของรัฐย้ำนะฮะหน่วยงานอื่นหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับ โดยให้ถือปฏิบัติตามคู่มือวิธีการตรวจสอบของชุดน้ํายาตรวจสอบของหน่วยงานนั้นมีไหมไม่มีอะดีไม่ดีกูสั่งรัสด้าแม่งกล่องละสองร้อยกว่าบาทเจอคนเดียวกูเรียกเป็นหมื่น <c oughs> ง่ายดีจบใช่ไหมฮะข้อสองชุดตรวจหรือเครื่องมือทดสอบโดยให้ถือปฏิบัติ ตามคู่มือวิธีการตรวจทดสอบของชุดตรวจหรือเครื่องมือแต่ละชนิดข้อ8เนี่ยฟังข้อ8นะข้อ8ในกรณีที่ตรวจหรือทดสอบในเบื้องต้นตามข้อ7แล้วให้ผลบวกบุคคลนั้นอาจเป็นผู้เสพเขาเขาใช้คำว่าอาจเป็นผู้เสพให้เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจดบันทึกข้อมูลและรายละเอียดเกี่ยวกับ ชื่อนามสกุลภูมิลำเนาหรือสถานที่อยู่ของผู้รับการตรวจหรือทดสอบที่สามารถจะเรียกตัวหรือออกหมายเรียกมาเพื่อดำเนินคดีได้เมื่อมีการตรวจสอบยืนยันผลตามข้อสิทแล้วพบว่าผู้นั้นมีสารเสพติดในร่างกายชัดเจนไหมครับข้อแชัดเจนไหมครับเขาก็บอกอยู่แล้วการมันเป็นการตรวจเบื้องต้น ทำได้เพียงบันทึกข้อมูลแล้วเก็บตัวอย่างชีหลังจากนั้นปล่อยตัวเข้าไปรอจนกว่าจะได้ผลยืนยันแล้วค่อยออกหมายเรียกจะต้องอ่านกี่ครั้งเนี่ยข้อแปที่ผมวงเล็บไว้เนี่ยจะต้องอ่านกี่ครั้งทุกวันนี้ที่เราเจอคืออะไรกูไม่สนอนะ่ะเฮ้ยมา มาเข้ามาในซอยเนี่ยเอาฉีกเอาซองฉีกซองอะฉีกสิใตเนี่ยใส่ซองนี่แหละเอามาจิ้มเอาม่วงใต้ขึ้นรถเดี๋ยวกูพาไปนั่งคุยที่ป้อมใช่ไหมมันใช่เรื่องไหมก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไงพวกเราเลยพวกเราเลยมันมันเลยไม่เป็นไปนตามระเบียบนะครับนักลบด่านเทือนสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบ ไม่ใช่มาหาเศษหาเลยมาตอดเล็กตอดน้อยรู้นะครับรู้ว่าพวกท่านมีหน้าที่แต่พวกท่านไม่ได้มีอำนาจทุกๆอย่างอำนาจมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นนะครับอย่าใช้อะไรที่มันเกินอำนาจเข้าใจอยู่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ค้างแล้วถ้ามีคนโทรเข้าตอนไร้สดก็ค้างอันนี้ก็ค้างแล้วหรือค้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรผมจะจบแล้วพอดีนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาเอา2แผ่นที่อ่านเมื่อกี้ลงในหน้าเพจกกบเปิดกลานะครับใครอยากได้ก็ไปปิ๊นเอาในนั้นนะแต่ตอนนี้ผมขอไปทําธุระก่อนธุระของผมคือหลายคนคงจําได้ที่ผมโพส์หายางขอ20แล้วก็มี f c นะครับขอบคุณ f c ที่เป็นธุระให้ไปดําดเนินการให้ ได้แล้วเมืม่อวานได้คุยกันแล้วนะครับก็จะเดินทางไปเปลี่ยนยางนะเพราะว่าขอบยี่สิบยางใหม่ไม่มีเงินซื้อจนอย่างนี้เลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบที่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณทุกคนให้ใหกำลังใจฝากติดตามภารกิจของท่านทนายอ,อน,นุกับอูบางพีด้วยนะครับที่ศาลอาญาทุจริตนะครับ ผมมีทุระจริงนะผมไปไม่ทันแน่เลยแต่แต่ก็จะพยายามจะรีบไปเดี๋ยวจบไลฟ์สดก็จะดิ่งไปเลยนะครับประมาณสักหกกิโลน่าจะทันอยู่ระยะทางห่างอย่างนี้หกกิโลน่าจะทันอยู่โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เขาจบไปที่นียแล้วกันขอโทษขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับเห็นหน้าจอทุกคนเห็นเห็นทุกคนฮะก็สวัสดีทุกๆคนณนะตอนนี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนฮะแจ็คแซลล์สวัสดีครับ